สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีคำถามที่ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆ นะ แต่พอไปดูข้อมูลแล้ว เออไม่ง่ายเลย
สวัสดีค่ะ คำถามอะไรหรอคะ
คำว่าชาวไทยกับคนไทยเนี่ยครับ มันมันต่างกันยังไง แล้วทำไมบางทีเขียนไทยไม่มียอยักษ์ บางทีก็มีไทยแบบมียอยักษ์
อ๋อ คำถามนี้ดีเลยค่ะ เปิดประเด็นได้น่าสนใจมาก เพราะมันโยงไปถึงเรื่องประวัติศาสตร์ ภาษา แล้วก็อัตลักษณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่หลาย ๆ คนส่งมาให้เราดูเนี่ย มีทั้งเรื่องกลุ่มย่อย ๆ อย่างไทยลื้อ ไทยดำ ไปจนถึงภาพใหญ่เลย ว่าตกลงคำว่าไทยหรือไทยเนี่ย มันหมายถึงใคร มาจากไหนกันแน่
อืม งั้นเรามาลองค่อยๆ คุยกันดูนะคะ เอาประเด็นแรกก่อนเลยเรื่องตัวสะกดกับความหมาย ไทยกับไทย
ครับครับ มันต่างกันยังไงบ้างครับเท่าที่ดูข้อมูลมา
ถ้าแบบเอาภาพรวมง่ายๆ ก่อนนะคะ จากหลาย ๆ แหล่งอย่างในแอนนี่ฟลิตหรือบทความในศิลปวัฒนธรรมเนี่ย เขามักจะบอกว่าไทยหรือไตที่ไม่มียอยักษ์เนี่ย มักจะใช้พูดถึงกลุ่มชาติพันธุ์ หรือกลุ่มคนที่ใช้ภาษาตระกูลไทยกระได ซึ่งกว้างมากเลยนะ มีหลายกลุ่ม
อ๋อ หมายถึงแบบไทยใหญ่ ไทยลื้อ ไทยอาโหมอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้แบบนั้นเลย คือเป็นมุมมองทางวัฒนธรรม ทางภาษา ส่วนคำว่าไทยที่มียอยักษ์เนี่ยเอ่อปัจจุบันมันมักจะหมายถึงความเป็นพลเมืองของประเทศไทย สัญชาติไทย ซึ่งจริง ๆ ก็รวมคนหลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์ในนี้อยู่แล้ว
เข้าใจแล้วครับ เหมือนคำหนึ่งมองที่รากทางวัฒนธรรม อีกคำมองในกรอบของรัฐชาติปัจจุบัน แต่เหมือนความหมายดั้งเดิมของคำว่าไทยเอง มันก็ไม่ได้นิ่ง ๆ ใช่ไหมครับ เห็นมีบันทึกเก่า ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ อย่างที่ลาลูแบร์ทูตฝรั่งเศสสมัยอยุธยาบันทึกไว้นะคะ ว่าคนสยามตอนนั้นเรียกตัวเองว่าไทย ซึ่งเขาตีความว่าหมายถึงอิสระฟรี
อืม ความหมายนี้เราได้ยินกันบ่อยเลย ไทยแปลว่าอิสระ
ค่ะ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกอย่างแนวคิดของอาจารย์จิตรภูมิศักดิ์ที่อ้างถึงในศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย ท่านเสนอว่าเออมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น ความหมายดั้งเดิมจริง ๆ อาจจะแค่หมายถึงคนหรือคนในสังคมเมืองก่อน
อ๋อเหรอครับ ไม่ใช่อิสระตั้งแต่แรก
ท่านมองว่ามันค่อยๆพัฒนาค่ะ พอสังคมมีทาสก็เริ่มใช้คำว่าไทยเพื่อแยกตัวเองว่าเป็นเสรีชนไม่ใช่ทาส แล้วพอมาถึงยุคหลังๆที่ต้องต่อสู้กับอำนาจอื่น เช่นขอม ความหมายมันก็ค่อยๆ เน้นไปที่ความเป็นอิสระหรือเอกราชจากอำนาจภายนอกมากขึ้น
โห การตีความของอาจารย์จิตนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ มันทำให้เห็นว่าคำคำเดียวมันมีความหมายเปลี่ยนไปตามบริบทสังคมการเมืองได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีความหมายในเชิงผู้เป็นใหญ่ได้ด้วยในบางบริบท
และที่มาของยอยักษ์ล่ะครับ พอจะมีคำอธิบายไหมทำไมจากไทยกลายเป็นไทย
อันนี้ก็มีข้อสันนิษฐานนะคะ อย่างในศิลปวัฒนธรรมก็พูดถึงว่าอาจจะมาจากอิทธิพลภาษาทางศาสนา คือบาลีสันสกฤตนะคะ
บาลีสันสกฤตยังไงครับ
ยะอะไรทำนองนั้น
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ พอเรายืมคำหรือแนวคิดการเขียนมาใช้ในภาษาไทย ก็อาจจะปรับให้เข้ากับระบบของเรา โดยเติมยอยักษ์เข้าไป กลายเป็นไทยแบบที่เราคุ้นเคยกัน อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งนะคะ
กระจ่างขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องความหมายของคำ ทีนี้พอเข้าใจเรื่องคำแล้วคำถามใหญ่ที่ตามมาเลยคือ แล้วคนกลุ่มไทยเนี่ยมาจากไหนกันแน่ครับ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเอ่อเป็นประเด็นใหญ่เลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ เรื่องถิ่นกำเนิดนี่เป็นอะไรที่ อืม ยังหาข้อสรุปชัดเจนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถกเถียงกันมานานมากมีหลายทฤษฎีมากๆค่ะ
อย่างทฤษฎีเก่าๆที่เคยได้ยินบ่อยๆ อย่างมาจากเทือกเขาอัลไตหรือมาจากอาณาจักรน่านเจ้าอะไรพวกนี้ ตอนนี้ยังไงบ้างครับ
ทฤษฎีอัลไตนี่เอ่อดูเหมือนจะลดความน่าเชื่อถือไปเยอะแล้วนะคะ แม้แต่ผู้เสนอเองก็ยอมรับภายหลังว่าอิงจากงานเขียนอื่นไม่ใช่หลักฐานประวัติศาสตร์โดยตรง
โอ้ครับ
ส่วนน่านเจ้านี่ก็ซับซ้อนนะคะ ปัจจุบันนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าน่านเจ้าเป็นอาณาจักรของชาวไปมากกว่า แม้ว่าอาจจะมีกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยอาศัยอยู่ร่วมด้วย หรือมีปฏิสัมพันธ์กัน แต่การบอกว่าน่านเจ้าคืออาณาจักรของชาวไทยโดยตรงเนี่ยเอ่อไม่น่าจะใช่แล้วค่ะ
เข้าใจครับ งั้นทฤษฎีที่ดูมีน้ำหนักหรือที่พูดถึงกันเยอะๆในปัจจุบันนี่คืออะไรครับ เห็นพูดถึงแถบจีนตอนใต้กันเยอะ
ใช่ค่ะ ทฤษฎีที่ว่าศูนย์กลางหรือจุดเริ่มการกระจายตัวของกลุ่มคนพูดภาษาไทยกระได น่าจะอยู่แถบจีนตอนใต้ โดยเฉพาะแถบกวางสี กวางตุ้ง หรือตอนเหนือของเวียดนามเนี่ย มีหลักฐานสนับสนุนค่อนข้างเยอะค่ะ
มีหลักฐานอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็คือภาษาศาสตร์ค่ะ ศาสตราจารย์เกตนี่ ชี้ว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของภาษาในตระกูลไทยกระไดสูงที่สุด ซึ่งทางภาษาศาสตร์มักจะถือว่าบริเวณที่มีความหลากหลายสูงสุด คือบริเวณที่เป็นต้นกำเนิด แล้วค่อยกระจายออกไป
อ๋อ เหมือนภาษาแตกแขนงออกไปเรื่อยๆ ยิ่งไกลยิ่งคล้ายกัน แต่ตรงกลางมีความหลากหลายสูง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลักฐานทางพันธุศาสตร์ อย่างการศึกษา วาย ดี เอ็น เอ ที่พบ haplogroup โอ วัน เอ ที่พบบ่อยมากในกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยกระไดในปัจจุบัน โดยเฉพาะแถบจีนตอนใต้และอุษาคเนย์
อืมอืมน่าสนใจครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีบันทึกจีนโบราณค่ะ ที่พูดถึงกลุ่มคนที่เรียกว่าเย่หรือไปเย่ร้อยเผ่าเย่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของจีน ซึ่งบางกลุ่มในนั้นอาจจะเป็นบรรพบุรุษของชาวไทยในปัจจุบันได้
อย่างเรื่องชาวไทยลื้อที่มีข้อมูลใน YouTube บอกว่าอพยพจากแถวกวางสี กวางตุ้ง มายูนาน แล้วค่อยลงมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้ก็ดูจะเอ่อเข้ากับแนวคิดนี้
ใช่ค่ะ เรื่องราวการอพยพของไทยลื้อก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ก็มีอีกแนวคิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แนวคิดไหนครับ
ก็คือแนวคิดที่ว่าคนที่พูดภาษาไทย หรือบรรพบุรุษเนี่ยอาจจะอยู่ในดินแดนประเทศไทย หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปัจจุบันมานานแล้ว หรือเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนดั้งเดิมในพื้นที่นี้
อ้าว แล้วอันนี้มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนครับ
แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง บ้านเก่า หรือโครงกระดูกที่พบที่พงตึก ราชบุรี ที่มีอายุเก่าแก่ แต่เอ่อการเชื่อมโยงหลักฐานโบราณคดีเหล่านี้กับความเป็นไทยโดยตรง มันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน
แสดงว่ามันซับซ้อนกว่าแค่ว่ามาจากเหนือ หรืออยู่ที่นี่แต่เดิม
ใช่ค่ะนักวิชาการหลายท่าน อย่างอาจารย์สุจิตวงศ์เทศ หรืออาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม ก็จะเน้นภาพของการผสมผสานมากกว่า คืออาจจะมีทั้งการเคลื่อนย้ายเข้ามาของกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยจากทางเหนือจริง แต่ก็เข้ามาผสมผสานกับผู้คนและวัฒนธรรมหลากหลายที่อยู่ในดินแดนนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่การแทนที่ทั้งหมด
อืม เข้าใจครับ คือมันไม่ใช่เรื่อง A หรือ B แต่เป็น A บวก B บวก C อะไรแบบนั้นเลย
การสร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทยในพื้นที่นี้ มันเกิดจากการผสมผสานกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้พอเราพูดถึงชาวไทยเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีความหลากหลายมาก ถูกต้องเลยค่ะคำว่าชาวไทยนี่เป็นเหมือนเอ่อคำเรียกรวมๆกลุ่มชาติพันธุ์หลาย ๆ กลุ่มมาก ๆ ที่พูดภาษาในตระกูลไทยกระไดเหมือนกัน หรือคล้าย ๆ กัน กระจายตัวอยู่หลายประเทศเลยนะคะ
อยู่ที่ไหนบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ตอนใต้ของจีน ไทย ลาว เวียดนาม พม่า ไปจนถึงบางส่วนในอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือเลยค่ะ
โหกว้างขวางมากจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกหลากหลายหน้าตา วัฒนธรรม แต่ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันอยู่บ้างเป็นมรดกร่วมกัน
ๆ เช่นอะไรบ้างครับที่พอจะเห็นเป็นวัฒนธรรมร่วมๆกัน
ก็อย่างเช่นการปลูกข้าวเป็นวัฒนธรรมหลัก การสร้างบ้านเรือนแบบมีเสาสูง มีใต้ถุน อันนี้ก็พบเห็นได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ประเพณีที่เกี่ยวกับน้ำอย่างสงกรานต์หรือความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผีบรรพบุรุษ การนับถือแทน ซึ่งต่อมาหลายกลุ่มก็รับอิทธิพลศาสนาพุทธหรือพราหมณ์เข้ามาผสมผสาน
อย่างไทยลื้อที่เมื่อกี้พูดถึง ก็เห็นว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานในจีน แล้วก็อพยพลงมา มีวัฒนธรรมเฉพาะตัว แต่ก็ใกล้เคียงกับทางล้านนาลาวด้วย
ใช่ค่ะ ไทยลื้อเป็นตัวอย่างที่ดีของกลุ่มไทยกลุ่มหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ แต่ก็มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นๆ แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆ อีกเยอะมากเลยค่ะ อย่างไทยดำที่มีกล่าวถึงในชื่อบทความ แต่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนัก หรือการแบ่งกว้างๆที่นักวิชาการบางท่านใช้ เช่น แบ่งเป็นไทยใหญ่ กลุ่มทางตะวันตกของแม่น้ำโข ไทยน้อย กลุ่มทางตะวันออก หรือไทยสยาม กลุ่มในลุ่มเจ้าพระยา
ฟังดูแล้วภาพของชาวไทยนี่มัน เอ่อมีสีสันแล้วก็มีมิติหลากหลายจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ภาพเดียวเรียบๆเลย
แน่นอนค่ะ แต่ละกลุ่มมีเรื่องราว มีประวัติศาสตร์ มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่ มันเลยน่าสนใจมากค่ะ
ครับ ฟังมาทั้งหมดนี้รู้สึกว่าเรื่องไทยกับไทนี่มัน โอ้โห ทั้งลึกทั้งซับซ้อน แต่ก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าแค่คำคำเดียว ความหมายก็เปลี่ยนไปได้เยอะตามเวลาและบริบท
ค่ะ แล้วก็ได้เห็นว่าเรื่องถิ่นกำเนิดนี่ มันยังเป็นอะไรที่เอ่อหาคำตอบสุดท้ายได้ยาก มีหลายแนวคิดหลายหลักฐานที่ต้องเอามาพิจารณาร่วมกัน
กลุ่มก้อนเดียวเลย
มันคือเรื่องราวของการเดินทาง การผสมผสาน การสร้างตัวตนที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ หวังว่าการคุยกันวันนี้จะช่วยให้เห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น ชัดเจนขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เอ่ออยากไปค้นคว้าหาข้อมูลต่อกันอีกนะคะ
แน่นอนครับ ก่อนจะจากกันผมมีคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับ จากเรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งเรื่องการอพยพย้ายถิ่น การผสมผสานทางวัฒนธรรมเนี่ย การที่เราพยายามจะนิยามกลุ่มคน โดยไปยึดติดกับเรื่องถิ่นกำเนิด หรือความเป็นชาติพันธุ์แบบตายตัวมากๆเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะมีข้อจำกัด หรือมีความหมายยังไงบ้างครับ ในบริบทของภูมิภาคอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มันเอ่อเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแบบนี้
อืม เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ